สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เฉียนกู่ตงเฟิงกำลังรีบจัดการเรื่องอื่นๆอีกมากมายดังนั้นกูเย่นาจึงยังคงดูแลการรักษาเฉียนกู่จางถิง หัวใจของเธอรู้สึกไม่สบายใจ พื้นที่เวลาต้องห้ามจักรพรรดิมังกรแห่งการฟาดฟันนั้นทรงพลังแต่สิ่งที่ทำให้เธอตกใจอย่างแท้จริงนั่นก็คือมังกรบินพันตัวซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า100 เมตรนั่นมาจากการยอมรับของตระกูลมังกรเธอเคยสังเกตเห็นสร้อยข้อมือที่ข้อมือของถังหลินมาก่อนแต่เธอรู้เพียงเล็กน้อยว่ามีความเคารพดังกล่าวอยู่ในสร้อยข้อมือในที่สุดเธอก็เข้าใจเหตุผลที่ถังหลินได้รับสร้อยข้อมือเส้นนี้หลังจากดูภาพนิมิตจากการสรุปความคิดเธอรู้ว่าถังหลินกำลังทำอะไรเมื่อเขาหายตัวไป 1,000 วันและพันคืนเมื่อหลายปีก่อนท้ายที่สุดมนุษย์ไม่ได้เป็นสมาชิกของตระกูลมังกรแม้ว่าเขาจะมีสายเลือดราชามังกรทองก็ตามถึงกระนั้นเขาก็สามารถฝังกระดูกมังกรทั้งหมดในสุสานของตระกูลมังกรได้โดยใช้เพียงเลือดหยาดเหงื่อและน้ำตาของเขาเองเพื่อให้พวกเขาได้พักผ่อนอย่างสงบสุขในที่สุดเธอยังคงจำได้ชัดเจนว่าหุบเขามังกรทั้งหมดไม่มั่นคงในเวลานั้นเธอปฏิเสธที่จะเผชิญหน้ากับเขาในตอนนั้นดังนั้นเธอจึงรีบออกจากสถานที่ไปหลังจากนั้นเธอก็ยุ่งกับการจัดการเรื่องต่างๆเขายังคงหายตัวไปเป็นเวลารวมกว่า3 ปีไม่มีร่องรอยของเขาและเธอไม่สามารถเปิดทางสู่หุบเขามังกรได้อีกครั้งปรากฏว่าเขาอยู่ที่นั่นมาโดยตลอดเขาฝังศพของตระกูลมังกรทั้งหมดอย่างเงียบๆความเมตตาที่เขาแสดงต่อตระกูลมังกรไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดง่ายๆเขายังห่างไกลจากการมีพลังในตอนนั้นและอายุขัยของมนุษย์ก็มีจำกัด100 ปีถือว่าสูงสุดสำหรับมนุษย์ธรรมดาถึงกระนั้นเขาใช้ชีวิตไป 3% อดทนต่อความว่างเปล่าและอ้างว้างในขณะที่ต้องลำบากในการฝังมังกรยักษ์กว่าพันตัวไว้ที่นั่นยิ่งกว่านั้นมันเป็น 3% ของชีวิตของเขาที่จะเป็นช่วงเวลาสำคัญในวัยหนุ่มของเขาไม่น่าแปลกใจเลยที่พื้นฐานการฝึกฝนพลังจิตวิญญาณของเขาไม่ได้สูงขึ้นมากนักเมื่อเขากลับมาหลังจากช่วงเวลานั้นเขาทุ่มเทพลังทั้งหมดเพื่องานนี้ ความรู้สึกเป็นมิตรที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ ถูกรวบรวมไว้ในสร้อยข้อมือนั้น โดยจิตวิญญาณมังกรของเผ่ามังกร มันเหมือนกับยันป้องกันของเขาจะไม่มีเผ่าพันธุ์มังกรตัวใด ได้รับอนุญาตทำให้เขาขุ่นเคือง รวมถึงมังกรที่อยู่ในไม้เท้ามังกรโขดของเฉียนกูจางถิง นี่เป็นเพราะเขาเป็นผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลมังกร ความคิดที่ซับซ้อนเกิดขึ้นในใจของเธอ แต่เธอดูสงบมากบนพื้นผิว ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงไอค่อนข้างแหบแห้งเฉียนกูจางถิง เปิดตาของเขาด้วยความสับสนเล็กน้อยขณะที่เขานอนอยู่บนเตียง สิ่งแรกที่เขาเห็นคือกูเย่นา ความทรงจำท่วมท้นเข้ามาในสมองของเขา และเขาเริ่มแสดงอาการกระสับกระส่าย กูเย่นา รีบก้าวไปข้างหน้าสองก้าวและมาถึงข้างๆเขา เธอกระซิบบางอย่างเบาๆที่หูของเขา เฉียนกูจางถิง ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่อารมณ์ของเขาจะสงบลง จริงๆงั้นเหรอ ใช่ นาน่าข้าขอโทษ ข้าไร้ประโยชน์ ข้าพ่ายแพ้ มันเป็นความผิดของข้าทั้งหมด เฉียนกูจางถิงปิดตาของเขาด้วยความเศร้าโศก อย่าคิดมากเรื่องนั้น พักผ่อนเถอะ ข้าจะจัดการปัญหาอื่นๆ ข้าก็ไม่อยากให้ปู่กังวลเช่นกัน ไม่เป็นไรที่รายการถูกทำลาย ไม่เป็นไรตราบใดที่เจ้า สบายดี เสียงที่อ่อนโยนของกูเย่นา ดูเหมือนจะมีเสน่ห์เฉพาะตัว ขณะที่เขาฟังเสียงของเธอการแสดงออกของเฉียนกูจางถิง ก็ค่อยๆสงบลง นาน่า เจ้าสุดยอดมาก อย่าเพิ่งพูดอะไร พักผ่อนก่อนเถอะ กูเย่นาพูดเบาๆ เฉียนกูตงเฟิง ยืนอยู่ที่ประตูและมองไปที่คนสองคนในห้อง เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่สายตาของเขาดูเหมือนจะค่อนข้างผ่อนคลาย เขารู้สึกพึงพอใจอย่างมากกับทัศนคติของกูเย่นา แต่การพ่ายแพ้และการสูญเสียเหรียญดูดวิญญาณนั้น เป็นผลกระทบอย่างหนักต่อตระกูล เขาไม่รู้ว่าเขาจะพิสูจน์สิ่งนี้กับผู้อาวุโสของตระกูลได้อย่างไร หลังจากแพ้ในเทศกาลนี้ เมฆและหมอกแผ่กว้างสุดลูกหูลูกตารอบตัวเขา ภายในก้อนเมฆและหมอก มังกรยักษ์แล่นผ่านท้องฟ้า ฉายแสงหลากสีสันเป็นแนวยาว พวกเขาคำรามอย่างสนุกสนาน และล้อมรอบเขาราวกับว่าพวกเขาโห่ร้องด้วยความตื่นเต้น ในขณะเดียวกันถังเหรินกำลังลอยอยู่ในเมฆเขาไม่รู้ว่า เขาไปถึงที่นั่นได้อย่างไร แต่ทุกอย่างรู้สึกเหมือนจริงมาก สถานที่นี้คืออะไรทันใดนั้น มังกรทองขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นใต้ร่างของเขา ก่อนที่เขาจะทันได้โต้ตอบมังกรตัวใหญ่ที่มีความยาวมากกว่า 1,000 เมตร ได้ผลักถังเหรินขึ้นนั่งบนหัวของมัน เสียงคำรามของมังกรดังออกมาจากปากของมัน และนำทางมังกรที่อยู่รอบๆให้บินไปด้านข้างของพวกมัน มังกรเหล่านั้นรีบวิ่งไปด้านหน้าและตะโกนด้วยความดีใจ ขอบคุณที่ให้เราได้พักผ่อนอย่างสงบ ขอบคุณที่ฝังเรา ขอบคุณท่านผู้อาวุโส เทพเจ้ามังกร สติสัมปชัญญะพุ่งเข้ามาในความคิดของถังหลินในขณะนี้ ไม่นานหลังจากนั้นอารมณ์นับพันก็พุ่งพล่านในหัวใจของเขา ข้อมูลจำนวนมากพุ่งเข้ามาในความคิดของเขาทำให้เขารู้สึกเหมือนหัวของเขากำลังจะระเบิดทันที โชคดีที่เขามีพลังจิตวิญญาณที่ยอดเยี่ยม หลังจากใช้เวลาสักครู่เพื่อปรับตัว เขาก็เริ่มคิดบางอย่าง นี่คือหุบเขามังกรในที่สุด เขาก็รู้แล้วว่ามังกรยักษ์ที่อยู่ต่อหน้าต่อตาเขามาจากไหน มีฐานการฝึกฝนจิตวิญญาณและการหลอมรวมความคิดของเขา เขาไม่สามารถฝันได้อีกต่อไปแล้ว ความจริงแล้ว ทุกความฝันที่เขามีจะเป็นภาพจำลองของความเป็นจริง เหมือนกับฉากที่อยู่ต่อหน้าต่อตาเขาในตอนนี้ สร้อยข้อมือที่ข้อมือของเขาเป็นที่รู้จักในนามน้ำตาของเทพเจ้ามังกร โดยมังกรยักษ์เหล่านี้ มันเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เทพเจ้ามังกรทิ้งไว้เมื่อนานมาแล้ว แต่ไม่ถูกควบแน่นจากสมาชิกของตระกูลมังกรเหล่านี้ นานมาแล้วซากศพของเทพเจ้ามังกรถูกทิ้งไว้ในหุบเขามังกร ซากศพมีจิตวิญญาณแห่งเทพเจ้ามังกรและจิตวิญญาณนี้เอง ที่ปกป้องสุสานของเผ่ามังกรมาตลอดเวลา และหล่อเลี้ยงกระดูกมังกรที่นั่น โดยหวังว่าสักวันหนึ่งในอนาคตตระกูลมังกรจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ แต่ทว่าจิตวิญญาณเทพเจ้ามังกรถูกคนที่มีรัศมีเทพเจ้ามังกรพรากไป เมื่อถังโอหลินเข้าไปในหุบเขามังกร ถังโอหลินเป็นคนเดียวที่มีรัศมีของเทพเจ้ามังกรในเวลานั้น หากไม่มีจิตวิญญาณเทพเจ้ามังกรสุสานของตระกูลมังกรทั้งหมด อาจจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ มันคือรัศมีเทพเจ้ามังกรจากร่างของถังโอหลินที่ทำให้มิติทั้งหมดเสถียรในเวลานั้น เพียงเพราะเขาอยู่ที่นั่น มิติสุสานของหุบเขามังกรของตระกูลมังกร จึงไม่พังทลายลงในตอนนั้น จากนั้นเขาใช้เวลากว่า 3 ปีในสุสานของตระกูลมังกร และฝังกระดูกมังกรทั้งหมดไว้ที่นั่น พื้นดินในสุสานมีพลังหล่อเลี้ยงของจิตวิญญาณเทพเจ้ามังกร กระดูกมังกรทุกอันที่ถูกฝังในนั้น คล้ายกับเมล็ดพันธุ์พืชที่ปลูกในดินมันทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะรักษาจิตวิญญาณของพวกเขา ในเวลาเดียวกัน รัศมีเทพเจ้ามังกรจากร่างของถังหลินหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ หลังจากดูดซับจิตวิญญาณมังกรอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่กระดูกมังกรในสุสานหยุดดูดซับจิตวิญญาณเทพเจ้ามังกรในอากาศหลังจากถูกฝังลงดิน ส่งผลให้มิติทั้งหมดค่อยๆคงที่ตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ในที่สุดมิติก็รอดมาได้ แม้ว่าถังหลินจะทำสำเร็จโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ความพยายามของเขาก็ช่วยสุสานของตระกูลมังกรไว้ได้ หลังจากการฝึกฝนเป็นเวลาหลายปี จิตวิญญาณของกระดูกมังกรภายในสุสานก็ค่อยๆกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในที่สุด พวกเขาก็พึ่งพาน้ำตาของเทพเจ้ามังกร เพื่อเชื่อมโยงกับถังเหรนในที่สุด นี่เป็นเพราะฐานการฝึกฝนพลังทางจิตวิญญาณของถังเหรนได้มาถึงจุดของการสรุปความคิดแล้ว หากไม่มีสิ่งนั้น เขาก็ไม่สามารถเชื่อมโยงได้ พลังของเขตแดนก่อนหน้านี้มาจากการฉายภาพของสุสานของเผ่าพันธุ์มังกร มังกรทองยักษ์ที่แบกถังเหรียญไว้บนหัวเป็นหนึ่งในบุตรชายทั้งเก้าของเทพเจ้ามังกร ราชามังกรแสงอันที่จริง มันเป็นบุตรที่ทรงพลังที่สุดของเทพเจ้ามังกร จิตวิญญาณมังกรของราชามังกรแสงได้รับการดูแลอย่างสมบูรณ์แบบ เขาบอกถังเหรินว่าเขารู้สึกได้ว่ารัศมีเทพเจ้ามังกรจากร่างของถังเหรินหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ถ้าถังเหรินสามารถหาใครก็ได้ที่รับจิตวิญญาณเทพเจ้ามังกรไปในวันหนึ่งถังเหรินจะต้องนำจิตวิญญาณเทพเจ้ามังกรคืนมาและรวมเข้ากับรัศมีของบุคคลนั้น นี่อาจเป็นการคืนชีพให้กับตระกูลมังกรทั้งหมด ในส่วนของพวกเขา พวกเขาเต็มใจที่จะช่วยเหลือถังเหรินเมื่อใดก็ได้ ในระหว่างกระบวนการนี้ผ่านน้ำตาของเทพเจ้ามังกร พวกเขากำลังรอวันที่ตระกูลมังกรจะฟื้นคืนชีพได้ มันเป็นอย่างนั้นนี่เอง แต่ถ้าเผ่าพันธุ์มังกรฟื้นคืนชีพ เจ้าจะยังคงอยู่ในมิติแห่งนี้ที่เป็นสุสานของตระกูลมังกรอยู่หรือไม่ หรือว่าเจ้าจะกลับไปที่ทวีปโต้หลัวอีกครั้ง ถังหลินถาม ราชามังกรแสงกล่าวว่า ข้าเข้าใจความกังวลของท่าน และข้าก็สัมผัสได้ถึงความคิดของท่านเช่นกัน ท่านเป็นมนุษย์ แม้ว่าท่านจะไม่รู้ว่าทำไมท่านถึงมีรัศมีของเทพเจ้ามังกรบนร่างกายของท่าน แต่ข้าสามารถบอกท่านได้ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น เผ่าพันธุ์มังกรของเราเป็นกำลังรบหลักที่ทำสงครามกับเหล่าทวยเทพเมื่อนานมาแล้ว เหล่าทวยเทพดูถูกพวกเราว่าเป็นสัตว์วิญญาณ ซึ่งส่งผลให้เกิดการต่อสู้ในครั้งนั้น ตอนนี้อาณาจักรพระเจ้าไม่มีอยู่แล้ว และเราก็สูญเสียความเป็นผู้นำของเทพเจ้ามังกรของเราด้วย เราไม่ใช่สัตว์วิญญาณของพระเจ้าของอาณาจักรพระเจ้าอีกต่อไปดังนั้น เราจึงเป็นเพียงสมาชิกธรรมดาของเผ่าพันธุ์มังกรการปรากฏตัวของเราจะไม่ส่งผลกระทบต่อมนุษยชาติ แม้ว่าเราจะกลับไปที่มิติหลักก็ตาม นอกจากนี้เราไม่ชอบมิติหลักที่สูญเสียแหล่งชีวิตไป ถังเหรียญตกตะลึงไปครู่หนึ่งพูดขึ้นว่า พวกเจ้าทุกคนสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่ลดลงของมิติหลักด้วยงั้นเหรอ ราชามังกรแสงถอนหายใจพูดขึ้นว่าแน่นอน เรารู้สึกได้ มิติขนาดเล็กของสุสานของเผ่าพันธุ์มังกรสามารถดำรงอยู่ได้ ด้วยการพึ่งพามิติหลักเท่านั้น เราจึงสามารถสัมผัสการเปลี่ยนแปลงบนมิติหลักได้อย่างชัดเจน แม้ว่าเผ่าพันธุ์มังกรของเราจะไม่ใช่เผ่าพันธุ์ของสัตว์พระเจ้าที่ทรงพลังอีกต่อไป แต่จะยังคงมีพลังของพระเจ้าจำนวนหนึ่งจากการย้อนกลับในสมัยนั้น ภายในตัวเราหากเราสามารถฟื้นคืนชีพได้อย่างสมบูรณ์ เราจะท่องอวกาศเพื่อค้นหาดาวเคราะห์บนมิติหลักที่เหมาะสมสำหรับการอยู่รอดของเรา เราจะมีชีวิตอยู่และทวีจำนวนขึ้นที่นั่น ห่างจากมนุษย์ คำพูดของเขาทำให้ถังเหรินรู้สึกโล่งใจ เผ่าพันธุ์มังกรทรงพลังมาก หากพวกเขาฟื้นคืนชีพบนทวีปโต้หลัวจริงๆ มันอาจจะเริ่มมีปัญหาแม้ว่าเผ่าพันธุ์มังกรจะไม่ได้มองมนุษย์ด้วยความเกลียดชัง แต่พวกเขาก็ยังคงเป็นสัตว์วิญญาณในความรู้สึก มนุษย์สามารถละเว้นจากการเคลื่อนไหวสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้หรือไม่ มังกรทุกตัวเป็นที่ต้องการของมนุษยชาติอย่างมาก ดีมาก ถ้าข้ามีโอกาสพบคนที่เจ้าว่า ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อชุบชีวิตของพวกเจ้าทุกคน แต่ข้าจะตามหาคนคนนั้นได้อย่างไร ถังหลินไม่สามารถห้ามตัวเองไม่ให้ถามได้ ราชามังกรแสงกล่าวว่า ท่านจะรู้สึกได้เมื่อความสามารถของท่านเติบโตขึ้นมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในโลกนี้ ท่านจะรู้สึกได้ ท่านอยู่ไม่ไกลจากวันนั้น เราได้รอมานับไม่ถ้วนแล้ว ดังนั้นเราจะไม่รังเกียจที่จะรออีกต่อไป ขอบคุณท่านมากสำหรับท่านที่ฟังเราสำหรับทุกสิ่งที่ท่านทำเพื่อเรา ท่านเป็นผู้มีพระคุณของเผ่าพันธุ์มังกรทั้งหมด ทุกครั้งที่ท่านใช้น้ำตาเทพเจ้ามังกรท่านสามารถเรียกเราที่อยู่มิติแห่งนี้ได้ ท่านต้องทำงานหนักเพื่อยกระดับพลังวิญญาณของท่าน ยิ่งพลังวิญญาณของท่านยิ่งใหญ่มากเท่าใด ท่านก็จะยิ่งเรียกร้องหาเราได้มากเท่านั้น ท่านจะสามารถเปิดเส้นทางอวกาศได้ดีขึ้นทำให้เราสามารถส่งพลังมากขึ้น เพื่อช่วยเหลือท่าน ทุกครั้งที่ใช้น้ำตาเทพเจ้ามังกรจะต้องดูดซับพลังงานต้นกำเนิดเป็นเวลา7 วัน เพื่อพักฟื้น ถังหลินถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่า เจ้ากำลังพูดถึงเขตแดนนั้นอยู่หรือเปล่า ราชามังกรแสงตอบว่า นั่นไม่ใช่เขตแดน แต่เป็นชุดอัญเชิญสำหรับเทพเจ้ามังกรในอดีต เทพเจ้ามังกรใช้มัน เพื่อเรียกกองกำลังการต่อสู้ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงสามารถลองใช้มันและสื่อสารกับเราได้ หากพลังวิญญาณของท่านมีมากพอโดยธรรมชาติแล้ว เราจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อแสดงพลังของเรา เพื่อช่วยเหลือท่าน ถังเหรินได้รับรู้แจ้งและพูดขึ้นว่า ขอบคุณมากราชามังกรแสง ภาพที่เปล่งประกายเปลี่ยนไปและทุกสิ่งรอบตัวเริ่มจางหายไป ราชามังกรแสงหันศีรษะไปรอบๆและมองดูถังเหรินอย่างลึกซึ้ง พื้นผิวของร่างกายอันมหึมา เกล็ดเส้นเอ็น และกล้ามเนื้อของมันเริ่มหายไป มันกลายเป็นโครงกระดูกสีทองขนาดมหึมาในเวลาเพียงไม่นาน เขาพยักหน้าให้ถังโอเหรินทันใดนั้น แสงสีทองที่ผลิบานทุกสิ่งในบริเวณโดยรอบ ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ถังโอเหรินรู้สึกว่าร่างกายของเขาสั่น เขาลืมตาขึ้นและพบว่าเขายังอยู่ในห้องของเขา ความเหนื่อยล้าที่เขารู้สึกในร่างกายและจิตวิญญาณของเขาหายไป ยังมีข้อมูลที่สับสนวุ่นวายในใจของเขา เขาพยายามรวบรวมความคิดของเขาและค่อยๆ เริ่มสร้างความคิดบางอย่าง เขาถอนหายใจออกยาวถังเหรนยืนขึ้น และเดินไปที่หน้าต่าง มันเป็นเวลารุ่งสางแล้วและท้องฟ้าก็สว่างขึ้นในระยะไกล มันเป็นเวลาที่ดีที่สุดในการฝึกฝนเนตรปีศาจสีม่วงของเขา ดวงตาของเขาเป็นประกายระยิบระยับเมื่อประกายของดวงตาปีศาจสีม่วงไหลเวียนอยู่ในนั้น ริมฝีปากของถังเหรียญแตกออกเป็นรอยยิ้มจางๆ ขณะที่ถังเหรียญอยู่ในห้องของเขากำลังยุ่งอยู่กับการรวบรวมมังกรในความฝันของเขาทวีปโต้หลัวทั้งหมดก็เดือดพล่าน การแข่งขันกลายเป็นประเด็นสำคัญของการสนทนาทุกครั้ง การแข่งขันนั้นน่าตื่นเต้นเกินไปจริงๆ เต็มไปด้วยการหักมุมมากมายโดยเฉพาะการโจมตีครั้งสุดท้ายจากถังอูเหรน แม้ว่าจะมีทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่มันก็สายเกินไปแล้วที่หอจิตวิญญาณ จะทำให้สิ่งต่างๆเย็นลง แต่ทว่าหอจิตวิญญาณ ยังไม่ได้ขยายการควบคุมรัฐสภาและสื่อทั้งหมด ฉากที่จักรพรรดิมังกรแห่งการฟาดฟันของถังโอเหรนได้โจมตีเฉียนกู่ตงเฟิงให้ได้รับบาดเจ็บ ได้รับการเล่นซ้ำแล้วซ้ำอีกในแบบ slow motion และวิเคราะห์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้คนต่างตกตะลึงกับผลลัพธ์เนื่องจากการโจมตีนั้นเทียบได้กับผู้มีพลังอำนาจในระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด อายุที่ลงทะเบียนของหยูหลงเย่อายุเท่าไหร่ ไม่จำเป็นต้องถามใครๆ ก็สามารถบอกได้ว่าเขาอายุยังน้อยกว่า 30 ปีอย่างแน่นอน เขาสามารถทำร้ายผู้นำหอจิตวิญญาณได้อยู่แล้ว แม้ว่าจะอายุน้อยกว่า 30 ปีก็ตาม แม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดในเวลานั้น และเฉียนกู่ตงเฟิงไม่ได้สวมชุดเกราะต่อสู้ของเขา แต่ก็เป็นความสำเร็จที่ถังโอเหลียนภูมิใจได้ ในทางกลับกัน ผู้คนเริ่มพูดว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆในเทศกาลนี้กำลังผ่านการเคลื่อนไหวณจุดนี้ คนเดียวที่สามารถต้อนรับเจ้าหญิงมังกรเงินได้คือหยูหลงเย่คนเดียว บางทีอาจเป็นเพราะชื่อของเจ้าหญิงมังกรเงินบางคน จึงตั้งฉายาให้กับหยูหลงเย่ว่า เจ้าชายมังกรศักดิ์สิทธิ์ เขากลายเป็นไฮไลท์ของงานในทันทีในคืนเดียว ชื่อของหยูหลงเย่เป็นที่คุ้นเคยในทุกครัวเรือน เป็นการยากที่จะบอกได้ว่าหอจิตวิญญาณพังทลายเพียงใดจากเหตุการณ์นี้ แต่เทศกาลนี้ได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้น ทุกคนต้องการดูเมื่อเจ้าชายมังกรศักดิ์สิทธิ์ได้พบกับเจ้าหญิงมังกรเงินในที่สุดในทางกลับกันเฉียนกูจางเถงถูกมองว่าเป็นผู้แพ้ อันที่จริง การแข่งขันรอบรองชนะเลิศที่ตามมาดูเหมือนจะหมดความหมายไปแล้ว แม้ว่าในแต่ละกลุ่มจะยังคงมีขุมพลังต่างๆ อยู่ในอันดับของการแข่งขัน และยังมีขุมพลังรุ่นเยาว์อยู่บ้าง แต่พวกเขาก็ดูจืดชืดเมื่อเปรียบเทียบกับหยูหลงเย่ ความแตกต่างระหว่างพวกเขามากเกินไป ในพริบตาเทศกาลหาคู่ได้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว การแข่งขันรอบสุดท้ายสิ้นสุดลง และคัดเลือกผู้เข้ารอบ 10 อันดับคนสุดท้าย มีโอกาสสูงแค่ไหนที่เจ้าหญิงมังกรเงินจะเลือกเจ้าชายมังกรศักดิ์สิทธิ์ในท้ายที่สุดข้าคิดว่ามันเป็นร้อยละ 99.99% ความคิดเฉพาะนี้ได้พาดหัวข่าวของสื่อข่าวหลักทั้งหมด ในขณะเดียวกันหลายคนโดยเฉพาะสื่อต่างๆกำลังใช้สมองพยายามค้นหาตัวตนของหยูหลงเย่เพื่อที่พวกเขาจะได้สัมภาษณ์เขา แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนอันที่จริงแม้แต่หอจิตวิญญาณก็ไม่มีข่าวเกี่ยวกับเขาเลย ตามคำอธิบายของนักวิเคราะห์ นี่เป็นเรื่องปกติ มีคำกล่าวว่าไม่ควรเปิดเผยความสามารถที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าของตน แม้ว่าหยูหลงเย่จะสามารถชนะการแข่งขันได้แต่เขายังได้เปิดเผยอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเขา นั่นคือตีศูนย์ทองคำนอกจากนี้ยังมีคนที่คิดว่าตีศูนย์ทองคำนี้อาจเป็นตีศูนย์ของเทพสมุทรที่เป็นของผู้ก่อตั้งสำนักถังถังซานเมื่อ 20,000 ปีที่แล้ว มันเป็นตีศูนย์เทพสมุทรที่ครั้งหนึ่งเคยครอบครองทั้งทวีปและแม้แต่อาณาจักรพระเจ้า บุคคลที่ครอบครองอาวุธระดับพระเจ้าเช่นนี้จะไม่ถูกตรวจสอบได้อย่างไร ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่หยูหลงเย่จะซ่อนตัวเองในภายหลัง แต่ทว่าทุกคนเชื่อว่าเขาจะปรากฏตัวในตอนสุดท้ายของการแข่งขันในเทศกาลนี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าในกรณีใดหอจิตวิญญาณประสบปัญหาอย่างหนักในครั้งนี้ คนที่มีสายตาที่เฉียบแหลมสามารถบอกได้ว่าชัยชนะของเฉียนกู่จางถิงถูกกำหนดไว้แล้วจากภายใน แต่เขาก็ยังพ่ายแพ้อย่างยับเยินขณะนี้ ตลาดกำลังกระจายข่าวว่าหอจิตวิญญาณไม่ทำกำไรเลยแต่กลับขาดทุนเพิ่มขึ้น2 เท่าใบหน้าของเฉียนกู่ตงเฟิงยังคงไม่เป็นที่พอใจในช่วงเวลานี้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ